นี่ไงเราวู้ เรียบเลย ผักโต๊ะปั๊ม <laughs> เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับพี่หมีคนเดิมกับเกม7บาป กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็คลิปในวันนี้เลยผมก็จะพาน้องเอมิเลียของเราเนี่ยหรือว่านางเอกเนี่ยไปลง PP กันนะครับก็ ออกมาช้าหน่อยนะคอนเทนต์เนี่ยเพราะว่าแบบติดปัญหาเรื่องเซิร์ฟเกาหลีอยู่ไงก็มีคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์ที่ต้องอัปเดตก่อนนะฮะซึ่งวันเนี้ยมันก็ว่างแล้วไงคอนเทนต์มันก็ว่าง
Okay.
ผมเลยจะเอาน้องวิกตอรี่หรือว่านางเอกของเราเนี่ยไปลง PVP กันซึ่งคลิปในวันนี้เราก็จะลงแบบไม่นับของกันก่อนส่วนแบบนับของเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาอีกคลิปหนึ่งนะครับก็รอติดตามกันได้นะคนไหนที่เป็นสายเบิ่มๆอ่ะบอกเลยว่าคลิปในวันนี้ เบิ่มเบิ่มแน่นอนเพราะว่าน้องเอมิเลียของเรานี่คือแบบมันต้องขยี้อ่ะมันแบบตูมตามอ่ะครับทุกคนนะฮะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยบอกว่าแบบจานหมีแบบตบบอทอีกแล้วมาดักตบจานหมีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเราก็ไปลง PP กันดีกว่ามันถึงเลิกถึงยามถึงคราวที่ PP จะลุกเป็นไฟแล้วว่ะ แล้วก็นี่เลยทีมที่ผมใช้นะฮะก็เป็นทีมของน้องเมอร์ลินโลลี่ของเราเป็นตัวอวยด้วยนะฮะคู่กับนางเอกแล้วก็มีนางเอกอีกคนนึงเป็นอลิซาเบธนางฟ้าเป็นตัว
Hi.
passive นะครับส่วนตัวของน้องแรมเนี่ย นี่คือภูมิใจนำเสนอมากเป็นตัว passive บอกเลยว่า passive ของนางนี่คือเพิ่มตัดให้กับสายที่แบบเป็นเผ่าไม่ระบุเนี่ยอย่างน้องเอมิเลียหรือว่าเมอร์ลินเนี่ย บอกเลยว่าโคตรโหดนะครับนะ passive นี้มาส่วนอาหารผมจะกินเป็นเพิ่มพลังต่อสู้แล้วกันเบิ่มเบิ่มแน่นอนนะคลิปนี้ไปฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงว่ะอยากโดนที่หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้ใครจะสู้พี่ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ที่แชมเปี้ยนนะ มาฮะ โอเคตาแรกนะครับเป็นทีมของป๋าเดอะวันเลยนะครับแล้วก็มีตัวอย่างลอสเวนด้วย
Hello.
มา ไอป๋าเดอะวันเนี่ยมันเป็นตัวที่อันตรายนะเราต้องจัดการไปก่อนนะครับอย่างนั้นอยู่ยากแน่นอนบอกเลย นะครับ เราตีไปเลยดีกว่าคือแบบไม่สนใจเลยแล้วอะครับ ไปฮะตีไปเลยอย่าไปสนใจ คือต้องทำ damage ก่อนตอนนี้ไปบาลิสต้าป้ามไปก่อนไงไม่คีด้วยโอ้โห ติดคีลอสเวนเต็มๆคือแบบแจกจ่ายมากๆเลยเนี่ยการ์ดเนี่ยแจกจ่าย critical มากๆเลยเนี่ยจานเราก็แบบเขาเรียกว่าใจบุญไงมาลอสเวนตีมาชัวร์นะครับ มาฮะตีตัวของเอมิเลียไม่ใช่นะครับตีตัวของเมอร์ลิน เอาละครับแล้วก็สาดมาขั้น3ภาพ2 ครั้งแล้วนะ แล้วก็ตีเมอร์ลินไงคิดว่าเรามันเก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราโดนผมแน่บอกเลยว่ารู้จักบาลิสต้าในตำนานหรือเปล่าบาลิสต้าในตำนานนะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวไอ้นี่ก็แช่แข็งไปก่อน แล้วเราก็ เปิดโล่มาละกัน play safe จัดไป ปับเรียบร้อยป่าตัวแตกไปดีครับ แล้วก็นี่เลย ตีไงเราวู้ แล้วก็เปิดโล่มา play safe มาฮะ อีกฝ่ายมีตัวอลิซาเบธนางฟ้าด้วย เอาเรื่องจะจัด มาเขาเล่น ulti ของลอสเวนมาเลยนะ เลื่อนขั้นให้กับเกาเทอร์ว่ะ แล้วก็โย โย โยมาไม่เข้าด้วย โยไม่เข้า โยอีกทีนึง โยอีกทีนึงไงเข้ารอบนี้เข้า <laughs> มาฮะ ไปบาริสต้าไป แล้วก็ ยิง stun มันเลยเนี่ยแหละ แล้วก็ไปแช่แข็งไปดีกว่าขำๆไง1 turn ไปฮะ มานะบาริสต้าไปก่อน
諦めるのはまだ早いです。
แล้วก็ยิงไปป้าบ โอเค แช่แข็งไป play safe ไม่ต้องเล่นหักโต๊ะ เรียบร้อย เป็นไงบ้างทุกคน บอกเลยว่าเบิ่มเบิ่มนะ ตานี้เบิ่มเบิ่ม เขาจะเล่นเกตติของเกาเทอร์มาเลยนะฮะ เล่งมาชัวร์เล่งมาชัวร์ เอารู้แล้วแหละว่าลอสเวนตายชัวร์ไง ก็เลยแบบไม่ได้เล่นลอสเวนแล้วนะครับ เล่นขั้นให้กับอลิซาเบธนางฟ้า
諦めるのはまだ早いです。
แล้วก็ยิง stun มาเลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า รู้เรื่องดิครับ รู้เรื่องดิฮะ ไปครับ แช่ไอ้ลอสเวนไปก่อนนะฮะ มันอยู่ยากนะ ถ้าเจอมันนี่คือ ค่อนข้างสู้ยากนะครับ ถ้ามันแบบเอ้าตายเฉย <laughs> เฮ้ย โอ้โห เราไปแช่อลิซาเบธนางฟ้าทำไมอะจาน ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยมันใช้ ulti มา อยากรู้ว่าจะแรงหรือเปล่า มา ผมคิดว่าตานี้ผมได้เปรียบว่ะ เหลือ2ตัวทำอะไรไม่ได้แล้วนะ อีกฝ่าย มาจัตติโฟมาปาบ ตายไป ตายได้แล้วเมอร์ลิน เรียบร้อย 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 มันต้องอย่างนั้นดิครับ ไอ้ฮะ ยิง แล้วก็ เรา play safe ดีกว่าไหม เราแบบเล่นแบบ play safe จะจัดเลยอย่างเงี้ย ไป เปิดโล่
怖いか
ปาบ นี่ไงเล่า
怖いか
อีกทีนึง อีกทีนึง
みんなのためです。
ตายไป โอเค เปิดโล่มา มาดิครับ บอกเลยว่าปวดมาก passive ของเอมิเลียนี่คือปวดมาก นะ ยังไงเขาเปิดโล่มาแล้ว คิดว่าจะรอดแต่เพื่อน
諦めるのはまだ早いです。
ยิง stun เมอร์ลินอีกแล้วเหรอ ถามจริง คิดว่าจะรอดอะครับ เรียบร้อยนะครับ อีกฝ่ายก็ยอมแพ้ไป
ませんか？
เป็นไง เจอมหาเทพเอมิเลียนางเอกเข้าไป ตัวแตก มา ตาที่2นะ แล้วผมลืมบอกไปเลยนะครับว่าไอตัวลิงก์เนี่ย ผมใช้ตัวของซาริเอลนะครับให้กับเมอร์ลินเพื่อเอา critical ส่วนตัวของเอมิเลียเนี่ย ก็เอาเป็นตัวอย่างลูเชลนะครับ เป็นตัว passive หลบหลีกนะฮะกัน stun ไง ตาที่2ของแบบไม่นับของ วันนี้ก็ลงแบบไม่นับของทั้งคลิปอะ <laughs> เจอป๋าเดอะวัน โอเค เจอป๋าเดอะวันนะตาที่2นี้ เราก็จะใช้เหมือนเดิมนะ step เดิมเลย ไปครับ แล้วก็ยิงป๋าไปฮะ แล้วก็นี่ไป ก็ยิงไปก่อน step เดิมแล้วก็บาลิสต้า ปาบไปที โคตรแรง แล้วก็ debuff ไป เอา play safe ก่อนนะ อีกฝ่ายเดี๋ยวมาเล่นเกต ulti ขึ้นมาจะยุ่งนะครับ อีกฝ่ายฮิวเลือดไม่ขึ้นด้วยบอกเลยว่าป๋าเดอะวันเนี่ยตัวแตกแน่นอนตาหน้า ถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรสักอย่างกับเมอร์ลินนะ โอ้ย พี่อย่างชอบเลยว่ะ เขาเปิดโล่มาเฉย มา รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็น bot ว่ะทุกคน แต่ว่าแบบบ่ง bot พี่ก็ตบหมดอะเกมนะอ่ะยิงไป แล้วก็นี่ไป บาลิสต้าปาบไปก่อนไง แล้วก็ ตับ โอเค ไปฮะ นี่ นี่ เรียบร้อย ตัวป่าก็แตกมา ไม่รู้ว่า bot หรือคนแต่ว่าแบบตบหมดอะ เขาก็เปิดโล่มานะครับ แล้วก็ใช้ลอสเวนตีมา โอเคสาดมา2ครั้งนะ ถ้า2ครั้งนี่โดนนะ แต่เขาไม่เอาไง เขาจะแบบ เขาเล่นแบบ play safe เหมือนกันไง ไม่รู้คนหรือเปล่า โอ้โห แต่มันรู้ดีเกินไปเปล่าเนี่ย ไม่ให้ใช้นะครับ แล้วก็ ยิง อ่ะ ไปฮะ นี่ไงแล้ว เธอหน้าบอกเลยว่า เบิ่มเบิ่มแน่นอน มันจะระเบิดแบบตุ้มเลยอ่ะ คอยดูนะเธอหน้านะ เดี๋ยวดู3ตัวนี้ไว้ดีๆนะครับน้องๆ บอกเลยว่า ตัวแตก เล่นขั้นให้กับอลิซาเบธนางฟ้า ตีเมอร์ลินมา เอาศาสตร์มาแล้ว มา เรามาเบิ่มเบิ่มกันดีกว่า มันถึงเวลาแล้วแหละ นะครับ ไปครับ แล้วก็เปิดโล่ไปฮะ ไป
そこまでよ、悪党。
ผักโต๊ะปั๊ม <laughs> 280,000นะครับทุกคน Victory เรียบร้อยว่ะ ตาที่2ว่ะ มาตาที่3นะ จะเบิ่มเบิ่มหรือเปล่า ตาที่3นี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่เป็นสายที่แบบจะยิงเกต ulti เยอะๆนะฮะ จะยิง ulti เยอะๆอย่างเงี้ยไม่ใช่สไตล์นะ โอ้โห เจอทีมของ Assault Mode ว่ะ เจอทีม Assault Mode ด้วยนะ เราก็จะทำการเลื่อนการ์ดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดโล่มา แล้วก็เลื่อนของเอมิเลียไป มาฮะ เจอ Assault Mode ด้วยว่ะ โอ้โห การ์ดเมอร์ลินนี่คือเยอะจะจัดได้ดิครับ อย่างนั้นเล่นเมอร์ลินแล้วกันนะฮะ เพราะว่าการ์ดเมอร์ลินเยอะเกิน ไปเขาเปิด taunt มาว่ะ ไม่ตีอยู่แล้ว ผมไม่ตีคุณอยู่แล้วนะครับ อย่างนั้นตัวแตกนะฮะ เล่นแบบ play safe ไปครับ เล่นการ์ดยับยับบอกเลย แล้วก็นี่ไง มา เราอย่าไปรีบนะ เจอ Assault Mode อย่าไปรีบ จ้องตามมันไปหน่อย เขาเปิด ulti มาแล้วด้วยนะครับนะ เอทรอซ่านะ เราก็แบบไม่รีบไง เล่นแบบไม่รีบ มา บอกเลยว่าถ้าตานี้ผมไม่ตายนะ รู้เรื่อง รู้เรื่องแน่นอน มันจะพักโต๊ะแน่นอนบอกเลย มา ulti มา ยังไง ยังไง ยังไงไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยฮะแล้วก็ ปาบโอ้ยเกิดใหม่เลยว่ะเกิด ระเบิดไป เบิ่มเบิ่ม ขอแบบเบิ่มเบิ่มไปครับเบิ่มเบิ่มแน่นอนตานี้ มา เมอร์ลิน เราใช้นี่ไปก่อน
ついに終わりの時が来たようだ。
ตั้ม แล้วก็ระเบิดไป มา
そこまでよ、悪党。
ผลักโต๊ะ เรียบร้อย 340,000ระเบิดไปฮะ มาเหลือแค่เซลดิตตัวเดียวแล้วอาการไม่ค่อยดียอมแพ้ไปเลยนะครับ Victory โอ้โหบอกเลยว่าสนุกมากทีมนี้ นะ ที่บอกแล้วว่าทีมนี้มันโหดนะครับทีมเมอร์ลินโลลิกับตัวของเอมิเลียแล้วก็น้องแรมเนี่ยมันโหดนะครับคนไหนที่จะปั้นเนี่ยปั้นได้นะครับแล้วก็แบบคนไหนที่บอกว่าเฮ้ยเอมิเลียมันกากอ่ะพี่มันกากจังเลยอ่ะคือแบบปั้นมันไม่คุ้มอ่ะลองปั้นดูก่อนแล้วก็ปั้นแบบสุดๆด้วย บอกเลยว่าของจริงตัวเนี้ย มาตาที่4นะเจอทีมป๋าเดอะวันอีกแล้วอ่ะ เจอเดอะวันอีกแล้วอ่ะทุกคน เราก็เล่นเหมือนเดิมนะครับเราต้องใบ้ฮิวเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ไปบาริสต้ายิงไป แล้วเราก็ ลดเกณฑ์ติไป1ลูกนะครับเล่นแบบ play safe นะ
これはどうだ。
แล้วก็ บาริสต้า
怖い。
ปับ ถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ มาไม่ติดขี้ไงเมื่อกี้ โอเคการ์ดก็โอ้โห การ์ดนี่มันเบิ่มเบิ่มจริงๆว่ะเมอร์ลินมาใบเดียวอย่างนี้ก็หยาบดิจาน <laughs> เอาแล้วไง ป่าเดวันฮิวไม่ได้นะครับตีมาแต่ฮิวไม่ได้นะฮะ ยังไงฮะเล่นขั้นในกับป่าเดวันมาเลยนะครับแล้วก็ตีตัวของเมอร์ลินโลลิไป1 step ท้วนนะครับติด passive นะฮะแล้วก็ยิงมา วาเลโนถาไทย ตับ ตับ ก็ใช้ได้อยู่ ไปฮะขอบาริสต้ายิงที่หน้าได้ไหมเอานี้ไปก่อนแล้วกันไปเพราะว่าถ้าเกิดใช้บาริสต้าเนี่ยเผื่อมันตายอย่างเงี้ย มันจะยุ่งนะครับเลือดมันจะเต็มไงเราก็ค่อยๆหลอยไปนะคิดว่าตายป่ะไม่น่าตายว่ะเล่นแบบ play safe ดีกว่า ไปปึ๊บโอเคแล้วก็บาริสต้า
怖いか。
ตับโอเคอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว นี
下がりなさい、
่
悪党。
ไง แค่แข็งไปโอเคทีนี้ป่าเดวันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเธอหน้าก็ไม่น่าจะรอดแล้วแหละ เขาก็ stun เมอร์ลินโอเค
諦めるのはまだ
stun เมอร์ลินด้วยว่ะ แต่เรายังมีเอมิเลียนางเอกไง เรายังมีเอมิเลียนางเอกอยู่ นะครับ
悪夢
ไป
覚めることは。
นี่ไงแล้ว debuff มาเลยว่ะเกาเทอร์ว่ะเอืออ่ะยิงไปแล้วก็เอมิเลียแล้วเราก็ play safe โดยการเปิดโล่แล้วกันนะ มาฮะ เรียบร้อย ไม่น่าเข้านะลองดูเข้าไหมไม่เข้านะครับไม่เป็นไร
そこまでよ。
เราแบบ
みんなのためで。
จะเล่นเกน ulti ไง ลดไป1ลูกก็ลดไป1ลูกดิครับ เราก็เปิดโล่ play safe มาก่อน อีกฝ่ายแน่นอนนะครับเป็นลอสเวนชัวร์ๆนะเพราะว่า เป็นตัว meta ไงช่วงนี้ meta ลอสเวนกำลังมาด้วย มันก็มานานแล้วแหละนะครับทีมนี้ต้องมีลอสเวนเป็นตัว damage สำรองนะครับอย่างนั้นมีป่าตัวนึงนี่ยุ่งถ้าป่าตายนี่คือจบเลยนะครับทีมนี้ มาฮะจะ play safe หรือเปล่าโอ้โห play safe จัดเปิดโล่ play safe จัดว่ะ แล้วก็ลอสเวนก็สาดมาโอเค ตีมา ใช้เกาเทอร์เลยว่ะ เขาไม่ยอมด้วยเขาบอกอย่าจาน ulti อย่าไปใช้แล้วก็นี่เลยแล้วกันแล้วเราก็ อ่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะเบิ่มเบิ่มอยู่พอสมควรแหละไปฮะ ลองดูเข้าโล่หรือเปล่า มานาทวีคูณไม่เข้าโล่ไงไม่เป็นไร
これはどうだ。
แต่ก็ไปบาริสต้ายิงขี้หน่อย นั่นแหละไม่ขี้ก็ตายแต่ถ้าขี้ก็จะดีมากนะเมื่อกี้ จะได้แบบเบิ่มเบิ่มไง damage จะได้เบิ่มเบิ่ม โอ้ยการ์ดดุเดือดเลือดพล่านมาก stun ยับยับบอกเลยตานี้ <laughs> stun ยับยับอะ เล่นขั้นให้กับลอสเวนเขาไม่กล้าตี2ครั้งนะครับอย่างนั้นโดนแช่แข็งนะ เฮ้ยได้ดิครับ ตีเมอร์ลินพี่อย่างนี้ก็ได้ดิครับลอสเวน นะฮะได้ดิฮะไปครับไปครับ ไปครับบอกเลยว่าไม่ต้องเล่น ไป
怖いか。
บาริสต้าปรับไป1ครั้งชี้ด้วยชี้กับลอสเวนแล้วก็ stun ไป
諦めるのはまだ早いです。
โอเคแล้วก็
おやす
ฮิวมาอันฮิวมาว่ะ
み。
เรียบร้อย อีกฝ่ายตัวแตกแล้วแหละตาหน้าไม่น่ารอด เพราะว่าถ้าตีครบ2ครั้งเนี่ยเกาเทอร์ก็จะแข็งเหมือนกัน มา Yo Yo what's up เรียบร้อย ปั่นทอนกำลังใจว่ะขอฮิวเลือดขึ้นมาหน่อยแล้วกันแล้วก็ ulti ไป นะฮะแล้วก็ตามด้วยเมอร์ลิน GG
どうして。
โดสเตะมาก่อนฮิวเลือดขึ้นมา แล้วก็ ulti ของเอมิเลียนางเอก
そこまでよ、
ผลักโต๊ะ
悪党。
ตบ <laughs> 203,000โคตรแรงเลยนะ ulti เนี้ย คือมันแรงมากๆอ่ะแรงแบบแรงนี่คือแรงเท่ากับลอสเวนเลยนะครับ ulti นะแต่แบบ base พลังอาจจะไม่เท่าลอสเวนนะครับแต่เรื่องโจมตีเนี่ย แรงเท่ากับลอสเวนเลยนะ ulti นี้คือมัน OP มากๆอะครับทุกคน ตาสุดท้ายตาที่5ขอคนเบิ่มเบิ่มหน่อยคลิปนี้มีหรือเปล่า อยากได้คนเบิ่มเบิ่ม ขอคนเบิ่มเบิ่ม1อัตรา จะมีไหมคลิปนี้ มาตาสุดท้ายนะครับตาที่5เจอกับทีมของโอ้ว้าวเจอทีมอะไรเนี่ย นี่มันทีมโอ้ นี่มันทีมเปิดทอนนี่ว่ะเอาเรื่องจังอ่ะทีมเนี้ยไป ยิงไปยิงเอทาราซ่าไปแล้วก็นี่ไป มา
これはどうだ。
โอ้โหไม่เข้า
怖いか。
ได้ดิครับได้ดิครับไม่เข้าก็ได้ดิครับแล้วก็นี่ไงแล้ว
そこまで。
บั่นทอนไปบั่นทอนกำลังใจ ละมุนละไมนี่คือกิลเจ็ตโอซ่าปะครับเนี่ยกิลเจ็ตโอซ่าหรือเปล่าครับกิลเนี่ยนะมาดิครับกิลเจ็ตโอซ่าก็มาดิครับมา ตีมาโอ้โห เอาเรื่อง โอเค โอเคว่ะ โอเคก็มาว่ะเราก็ยิงไปเลยโอเคอ่ะแล้วก็อ่ะแช่แข็งไป เปิดโล่มาก่อนนะครับแล้วก็ บาลิสต้า
怖いぞ。
ปรับไม่ตายด้วยแล้วก็ นี่ไงเล่าแช่แข็งไปโอเค
下がりなさい、悪党。
ไม่น่ารอดนะตัวนี้นะครับเจอทีมทอนอย่างนี้ก็รู้เรื่องดีครับโอ้โหเปิดทอนมาอย่างนี้ โอเค โอเคยับยับรู้สึกว่ามันกัน debuff ด้วยนะเนี่ย เราต้องตัดปัญหาโดยการตีหมู่ไปเลย อย่างนั้นเดี๋ยวตัวแตกนะฮะแล้วก็แช่แข็งไป มาเอทลอซ่าตายไปตายไหมเออมันต้องอย่างนั้น
これはどうだ。
แล้วก็อ่ะบาลิสต้ายิงไป
怖い。
นั่นไงเล่าแล้วก็แช่แข็ง ตับ
下がりなさい、
ตับ
悪党。
เรียบร้อย ตัวระเบิดตาหน้าตัวระเบิดบอกเลย จะเล่นทีมถึกกับพี่อ่ะจัดทีมถึกมาแบบมาเตรียมรับมือพี่อ่ะตัวแตกไปดิครับ เกาเทอร์โย่วัตซับมาวะ
冷めること
อือหือ โอ้โหโย่ยับยับ
悪魔
เอ้า ไปฮะพักโต๊ะไป
そこまでよ、
ขอเพิ่มความโหดหน่อยอุ้ยไม่ตายว่ะ
悪党。
ไม่ตายว่ะเฮ้ย ทีมนี้มันถึกได้ใจจริงๆว่ะมีตัวอย่างกิลทันเดอร์ว่ะเป็นตัวซับว่ะ
ついに終わりの時が来たようだ。
เออเรียบร้อยไม่รอด น้องโมลินบอกว่าขอจิ้มหน่อยพี่ๆเรียบร้อยนะฮะโอ้โหเจอบอทกิลเจ็ตโอซ่าครับแต่ถึงกันนั้นเลยก็แบบเจอคนก็ชนะหมดอ่ะเออเจ็ตโอซ่านี่อย่างชอบเลยกิลเนี่ย โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็มาเบิ่มเบิ่มสัก5ตาแล้วกันนะไหนๆก็แบบจากคลิปเปิดกาชาคลิปของรีซีโร่ขอสักหน่อยอะวะคลิปเนี้ยนะหลังจากที่เกลือตู้นั้นไปโอ้โหบอกเลยว่า พี่นี่อย่างชอบเลยว่ะตู้นั้นอะคลิปนี้พี่ก็แบบมาทดแทนความเกลือด้วยทีมของเอมิเลียตัวนี้เบิ่มเบิ่มบอกเลยคลิปนี้เบิ่มเบิ่มคลิปนี้พี่ก็สะใจพี่แหละนะครับก็เดี๋ยวไปหาอะไรทำก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีแผนหลายๆอย่างจัดห้องนู่นนี่นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปจัดห้องก่อนละกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับจะเป็นคลิปอะไรนะส่วนคลิปในวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมไปแล้ววู้